สวัสดีค่ะ อีกวันเดียวแค่นั้นก็จะถึงวันที่เราเดินทางแล้ว เย้ วันที่รอคอยก็มาถึง แอบหวังไว้เล็กๆว่าเครื่องบินที่เราจะไปเราจะได้ขึ้นชั้นสองของเครื่องบิน ที่จองไว้จะเป็น อิมิเรตนะคะ สายการบิน อิมิเรต เคยไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ชอบที่ที่นั่งของ อิมิเรต มันกว้างนั่งสบายนะคะ เวลา เวลาที่เรานั่งเครื่องบินเนี่ย บางสายการบินมันจะค่อนข้างแคบ เวลานั่งตัวก็จะห่อประมาณนี้ แขนก็จะแบบ ขยายไม่ได้ แต่ว่าที่นั่งของ อิมิเรต เนี่ย มันค่อนข้างกว้างนั่งสบาย ถ้าไปเจอคนที่ตัวใหญ่ๆหน่อย แล้วเขาแบบนั่งแล้วมันกินที่เรามา เราก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายท่าที่มันแคบ แต่ว่าค่าเครื่องบินก็ค่อนข้างแพงนิดนึง แล้วก็ที่แอบหวังไว้ว่าจะได้นั่งชั้นสอง เพราะว่าแอบไปดูในแผนที่ที่เป็นที่นั่งของเครื่องบิน มันจะมีสองชั้น แล้วก็ชั้นบนเนี่ย ตำแหน่งที่ที่เขาจองที่นั่งเนี่ย มันจะเป็นเลข ยี่สิบ กว่าๆ ซึ่งดูแล้วมันน่าจะอยู่ชั้นสอง เพราะว่าไปหาชั้น ชั้นที่หนึ่งแล้วมันไม่มี มันเริ่มตั้งแต่เลข สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้นไป อันนี้ไม่แน่ใจ ว่ามันจะได้อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า แต่ก็แอบหวังไว้เล็กๆว่า ถ้ามันได้เป็นที่ที่อยู่ชั้นสอง ก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้นั่งเครื่องบิน ที่ชั้นสอง แล้วก็มันเป็นเก้าอี้คู่ด้วย ก็จะไม่ ไม่ต้องไปนั่งข้างๆใคร แอบลุ้นไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวคอยดูว่าวันจริงที่ไปขึ้นเครื่องบินจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า <laughs> วันนี้จะมาเล่าในเรื่องการเดินทางของฝรั่งเศสว่าเขามีการเดินทางใช้แบบ การคมนาคมมีอะไรบ้าง ก็จะมี รถไฟ รถไฟก็จะมีเป็นรถไฟ รถไฟใต้ดิน แล้วก็ รถไฟใต้ดิน อ่า บนดิน แล้วก็จะเป็น รถด่วน รถไฟด่วนด้วย ก็จะมีรถเมล์ รถเมล์เนี่ย เวลาที่เราขึ้นไป มันจะไม่มีคนเก็บตั๋ว เราจะต้อง เหมือนจ่ายเงินเองอะ จำไม่ได้ แต่ว่ามีรูปให้ดูอยู่ไปปีก่อนโน้น แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้ไปจะจะถ่ายมาให้ดูอีกทีหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะได้ขึ้น รถเมล์ของที่โน่นหรือเปล่า เพราะว่าเช่ารถ แล้วก็อ๋อ เรือเรือโดยสาร เมืองที่อยู่ที่มีบ้านเป็นพาร์ทไทม์เนี่ย ที่เมืองนั้นนะมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเกาะ แล้วก็เวลาที่เรา จะออกจากตรงอพาร์ตเมนต์น่ะ ที่จะมาเข้าเมืองตูลงอ่ะ เราจะขึ้นเรือโดยสารมา ซึ่งมันจะเป็นเรือที่แบบเหมือนเหมือนไปทางลัด ถ้าเรามาทางถนนมันจะอ้อมแล้วก็ไกล แล้วก็เรือเนี้ยถูกมากแค่คนละหนึ่งยูโร ถ้าสมมุติว่าเรา ซื้อตั๋วมาก่อนจะหนึ่งยูโร แต่ถ้าเราสมมติว่าขึ้นไปในเรือแล้ว ไปจ่ายทีหลัง ค่าเรือก็จะแพงขึ้นอีก อันนี้คือระบบโดยสารของที่นั่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปีนี้เราเลือก เราเลือกใช้การ เช่ารถ เช่ารถ เพราะว่าบางที่ที่เราไปมันไม่มี รถถึงหรือว่ามันไม่สะดวก เราก็เลยเลือกเช่ารถ รอบนี้มันจะต้องไปขนของด้วย รถที่เราใช้ก็เลยค่อนข้างที่จะใหญ่นิดหนึ่ง คุณลุงเขาเลือกเป็นรถเปอร์โย หน้าตาดูดีเชียว อยู่นี่นั่งรถอิซูซุไปโน่นนั่งรถเปอร์โย <laughs> นานๆครั้งก็ดีใจนิดหนึ่ง <laughs> ก็จะสามารถขนของ เพราะว่าต้องไป หลักๆแล้วตอนนี้ครั้งเนี้ยที่ไปก็คือไปย้ายของย้ายของออกจากบ้านคุณน้าซึ่งเสียชีวิตแล้วก็จะไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อนของคุณลุงก็คือคุณสามีนั่นแหละ ไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อนของคุณลุง แล้วก็เราจะต้องเอาของเนี่ยขนใส่รถ รถก็เลยต้องมีพื้นที่นิดนึงเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะมีรูปมาให้ดูรถเปอร์โย แล้วก็มาตามติดกันนะว่าการเดินทางครั้งนี้จะ adventure แค่ไหนไปด้วยกันเกาะล้อเครื่องบินไปด้วยกันเหมือนเหมือนเราไปเที่ยวกับเจ้าถิ่นเลยไม่ได้เที่ยวแบบเหมือนนักท่องเที่ยวนะเราจะไปเจออะไรบ้างตามดูกันนะ เพื่อนๆถ้าชอบวิดีโอของเราก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานิดนึงนะคะเราจะได้ทำคลิปวิดีโอสนุกๆไปตามติดว่าเราไปทำอะไรบ้างที่ฝรั่งเศสนะคะขอบคุณนะคะ